โอเคครับ วันนี้เราก็จะมา unpack เครื่องยิงปูซันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด เดือนธันวาคม 2025โอ้แพ็คมาดี อ๋อ เฮ้ย มีไม้ปิงปองด้วย <laughs> ใครจะคิดว่าซื้อเครื่องยิงได้ไม้ปิงปองด้วย เออ เอาดิ แต่ว่าไม้ก็แบบว่าเป็นเกรดสำเร็จรูปนะ ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก บอกไว้ก่อน เผื่อคาดหวัง โอเค แต่หมายถึงว่าอย่างน้อยคุณซื้อเครื่องยิงไป คุณไม่มีไม้คุณก็เอาอันนี้ตีไปก่อนได้ คู่มือนะครับผมอันนี้เป็นรุ่น Dora เฮ้ยมีน็อตอะไรด้วยเดี๋ยวค่อยมาดู มีลูกปิงปองมาให้ ยกฝาออกก่อนเครื่องมันมินิมอลมีใจมากเลยอะสีขาวด้วย น่ารักจัง ลูกก็สกรีนโลโก้มาไม่กล่อง อันนี้ไม่แน่ใจมีอะไรบ้างนะครับ แกะมาเดี๋ยวค่อยมาหาวิธีประกอบ โอเค ในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นคู่มือปะไม่ใช่หม้อแปลงอะแดปเตอร์ อย่างแน่นอน เห็นไหมอะแดปเตอร์ โอเค เอ้าหมดจริงๆ โอเคไป เอาไปขึ้นโต๊ะ โอเคนอกจากกล่องใหญ่เมื่อกี้แล้ว ยังมีกล่องเล็กอีกกล่องหนึ่งท่านประธานบอกว่าเป็น accessory อ๋อ เป็นชุดไอ้นี่ ชุดตะข่ายรับลูก นี่ไง เปิดออกมาก็เห็นเลยเนี่ยคู่มือ ตรงรุ่น ชึบ เฮ้ยพลาสติกเขาดูดีนะ ผมนึกถึงเสี่ยวมี่ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเสี่ยวมี่อ่ะ ดูดีดูดี ในงานพลาสติกดูดีเลย ไหนฮึบ โอ้ ตะข่าย อู้ อะไรบ้างวะเนี่ย ไอ cable tie ไขควง แล้วก็มีน็อตตัวผู้ตัวเมีย หัวไข่เป็นแบบ หัวแฉก ก็มี เฮ้ย ไม้ตักลูก อันนี้เป็นไม้ตักลูกแน่นอน มีตะข่ายรับลูก มีไม้ตักลูก เฮ้ย มันดูดีว่ะ ไม้ตักลูกเป็นแบบกดนะครับ กดแล้วลูกมันเด้ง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 ขึ้นมา นี่ Dora แม่งแถมให้ว่ะ โอเค นี่ก็จะเป็นชุดเหล็กนะครับ แต่ว่าเขาแยกกันมาดีนะ ก็คือถ้าคุณจับกล่องตั้งขึ้นอ่ะ ของหนักจะอยู่ข้างล่างนะครับ ของเบาจะอยู่ข้างบน โอเคเลย โอเค ไปประกอบ